เดือนหกฝนตกลมแรงมาจับมันกบแกค่ำคืนเดียวได้ส่องไฟเห็นน้ำกระเด็นนะแต่ยังไม่เห็นกบน้อยอยู่ไหนเดินมาก็ไกลหน้าดู เห็นกบขึ้นคู่ฉันจะทำยังไงเดือนหกฝนตกลงมาพวกเราชาวนาเตรียมทำนาไร่ สายฝนหล่นมาจากฟ้ากบออกพรรษาจับคู่เรียงรายตั้งใจมาจับกบกันแล เห็นกบอ่อนแรงก็เลยเปลี่ยนใจ โยกเยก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 ตัวผู้ตัวเล็กตัวเมียตัวใหญ่ หนึ่งปีจะมีหนึ่งหนนะพอถึงหน้าฝนสืบเผ่าพันธุ์ไป ส่งเสียงร้องกันละงง ฉันทุกข์ละทมละคู่ฉันอยู่ไหนเดือนหกก็ฝนตกลงมาน้องให้สัญญากลับมาเร็วไว น้องจ้ากลับมาสักทีพี่อยู่ทางนี้คอยอยู่รู้ไหมกบนาจับคู่สัตว์แดง อิจฉาอย่างแรงจะแทงกบตายโยกเยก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 ตัวผู้ตัวเล็กตัวเมียตัวใหญ่หนึ่งปีจะมีหนึ่งหนนะพอถึงหน้าฝนสืบเผ่าพันธุ์ไป ส่งเสียงร้องกันละงง ฉันทุกข์ละทมละคู่ฉันอยู่ไหนเดือนหกก็ฝนตกลงมาน้องให้สัญญาจะกลับเร็วไว น้องจ้ากลับมาสิที่พี่อยู่ทางนี้คอยอยู่รู้ไหมกบนาจับคู่แสดง อิจฉาอย่างแรงเลยแทงกบตายโยกเยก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